เสียมเสียม อืม หน่อยแต่ข้าง ปาดหวานจนเนี่ยคว้า ยำดังยำได้ปะเนี่ย
ได้ มีแต่น้ำเนี่ยนี่
ไม่ดังเนี่ย
เออนี่นี่น้ำเบิดได้นี่ ที่ดิ
อืม เมื่อนี้เสี้ยนเสี้ยนเซียนปู สิผ้ามาเอาเพิง บ่ท่านได้เห็นห้างเพิงอยู่สิเอาแล้ว เนี่ย นั่นแหละอยู่ในหันละ
ว่าไง
โอ้คือเอาถังมาหน่อยเด้อ
โอ้ยมันบ่ได้
ล่อบักใหญ่นึง
มันบ่ได้ใหญ่ปานนั้น
ฮะ อยู่ใกล้น้ำมันสิได้บ่นี่
ได้ได้
ไอ้อยู่ใกล้อะ
เฮ็ดเฮ็ดคุ้มน้อย
มันสิใส่ไรวะ
เฮ็ดคุ้มน้อยแล้วกันน้อย
เฮ็ดครบบ่ เอ้า สิใส่ครบยังยากก็จับเที่ยวรถแล้ว เออ เพิ่งมันอยู่ในล้อเนี่ย ก็บ่เห็นแม่มันบินออกบินเข้าจังไดว่ามีเพิ่ง ไปหาครบก่อน เตรียมคู่มาใส่แล้ว แดดร้อนขนาดครับ เห็นปองเขามันเนี่ยมันบินเขานี่ละ เป็นห้างอาหารงัว เซียนปูผ้าเพิ่งรอบนี้จะได้ฮอดว่า หาขวดวะ กำลังเฮ็ดครบอยู่ โอ้ยคันแม่นมันเต็ม วงล้อนี่ก็หลายเติบเด้ปู่ เกิดได้เครื่องคู่พุ่นละ
โอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
หึ
เคยเห็นจักเทื่อเต็มวงล้อ
เอาคันมันเต็มวงล้อเนาะ หลายเฮ็ดดีหลาย มันบ่ตอดดอก
เฮ็ดน้ำซุมมีไรบ่มา
โอ้ แม่นหยังอั่นถุงหยัง ครอบนาบ่ ขอมนาพร้อมบ่เลยดิ
อืม
เอา ขอมมันก็สิบ่ใส่ไล่มือเก่าบ่ เอาเบิ่งบัดเอาขอมนา <laughs> โอ้ ยามขึ้นต้นใจเฮ็ดจังซี่บ่
เออเฮ็ดจังซี่ กันไว้
เซียนปู เอา เห็นบ่ เอาบัดเอาครบมาบังทั้งเนี่ย โอ้
งามมากเลย
หลายเติบตัวนี่ปู ฮะ
มาทางคนดิ บ่แม่
หือ
นี่
อยู่ทางไหน
พ่อแม่มาไทยยังไง
โอ้ยมันจะว่าใส่ไล่อ้ายบ่
อืม
เอาละเอาเลยเห็นเหรอ
อืม
เฮียแล้วเฮีย
โอ้น้ำตัวนี้
ฮะ
น้ำต้องเบิดตัวนี้
หัวน้ำมันแล้ว ใส่ไปเลย มีดินอยู่บ่
นี่ โอ้ยโอ้ย
มันยังคือ ใส่ไล่บ่
บ่บ่
มีดปาด เอาความไว้คือเก่าตะบาด เพิงหลุมเพิงหลุม โอ้ ปาดเอาหมดเลย ปาดได้จำบ่วะ
หืม
ปาดได้จำบ่
บ่กระโดด อืม
โอ้เฮียล่ะ
ยำทั้งนั้นก็ได้กัน
เออก็ปาดไปหมดละ
ใหญ่แม่มันหนีกัน
อย่ามาใกล้กูนะ มักแต่ไอ้ ถุงหูดปลานี่แล้วเว้ย โอ้โหโห อยู่มาใกล้กูเถอะ เดี๋ยวจีดยางมาได้นะมึงแรง บินใกล้หูกูเถอะ หามาเบิ่ง โอ้น้ำมาตอมครับ
ยังก็
น้ำมาตอม
เอ้ยมันก็จังสั่นน้ำอยู่ไกลห่างมัน
ผลประกอบกัน ได้ยาขวดตัวน่ะ
มันขวดนึง
ฮะ
ขวดบ่ขวดก็เอาไปคั่นเบิ่ง
ขวดเดียว
อืม
อืม เสียมเสียม อืม หน่อยแต่ข้าง ปาดหวานจนเนี่ยคว้า ยำดังยำได้ปะเนี่ย
ได้มีแต่น้ำเนี่ยนี่
ไม่ดังเนี่ย
เออนี่น้ำเบิดเด้นี่ นี่ดิ
อืม แม่นี่อยู่ไป ไปเอาไปขั้น
เดี๋ยวจะได้ไปเอาของลุงจิตอีกนี่ ไอ้จะไปน้ำอยู่บ่ของลุงจิต
จุดสูงวะ
บ่แล้วแบบเดียวกันนี่แหละ
ไป เอามาใส่ร่วมร่วมกันเนี่ย
บ่แล้วก็เพิ่นนี่ก็อยากได้คือกัน
อืม ไปหน้าอยู่บ้านเหรอไป
เอาไปไหนหน้าก่อน
อืม ตามไปในบ้านครับ หวานจนเจ็บคอ ตอนนี้แล้วครับ อ่ะหอดบ้านแล้วมาลุ้นกันว่าเสี้ยนมันสิปั่นได้ ว่าสองขวดว่านี่เตรียมขวดไว้สองหน่วยเนี่ยหอดอยู่ดอกปูเนาะ ห้ามตากแดด
เปิดไฟให้มันเห็นหุ่งแหน่เป็นหยังโอ้ยเฮ็ดอิหยัง
เอันนี้ มาเบิ่งเพิงเนี่ย โอ้ยามมาพี่เป็นหยังปูใกล้พัดลมนะ โอ้ย โอ้แม่มันไตออกเลย
แม่มันก็กวดไปให้ไกลเพิ่น โอ้ยแม่มันคือหลายเลย
มันโกยใส่เนาะ
กวดใส่
ได้อยู่ดอกสองขวดเนาะ นะ
<laughs>
ได้ปะ
เบิ่งกันได้อยู่ดอกบางขวด
ขวดเครื่อง
ขวดหนึ่งก็อีกขวดครึ่งหนึ่ง
นะฮะ พอได้ส่งใส่กาแฟนะ พูดเนื้อของแท้คน เอาเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ